同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจาง老师กันนะครับ今天我们要学的内容是量词สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของเลี่ยงสือหรือคำลักษณะนามในภาษาจีนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลี่ยงสือหรือคำลักษณะนาม คือคำที่ใช้เป็นหน่วยวัดปริมาณของคน สัตว์ สิ่งของ หรือการกระทำนั่นเองนะครับ โดยลักษณะนามในภาษาจีนสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดคือหมิงเลี่ยงสือ ลักษณะนามนับนาม และต้งเลี่ยงสือ ลักษณะนามนับการกระทำ โดยโครงสร้างของลักษณะนามนับนามได้แก่ 数量加量词加名词จำนวนบวกลักษณะนาม บวกคำนาม ตัวอย่างเช่น两个人คนสองคน三张纸กระดาษสามแผ่น六支笔ปากกาหกด้าม九本书หนังสือเก้าเล่ม ส่วนโครงสร้างของลักษณะนามนับการกระทำได้แก่动词加数量加量词คำกริยา บวกจำนวน และบวกลักษณะนามครับ ตัวอย่างเช่น看十遍ดูสิบรอบ打七下ตีเจ็ดที做五次ทำห้าครั้ง去两趟ไปสองหน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อสอบแพท เจ็ดจุดสี่ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เลี่ยงสือ หรือคำลักษณะนามในภาษาจีนกันนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า要学好一จุดจุดจุด外语非得下苦功夫不可หากต้องการจะเรียนภาษาต่างประเทศสักหนึ่งภาษาให้ดีจำเป็นที่จะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เรามาดูตัวเลือกกันเลยนะครับ ข้อ A เหมือน ข้อ B 口 ข้อ C 个 ข้อ D 科ในการบอกจำนวนวิชานะครับ เราจะใช้คำลักษณนามคำว่าเหมือน ตัวอย่างเช่น一门课ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นั่นเองครับ要学好一门外语非得下苦功夫不可ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะนามแต่ละคำจะใช้กับคำนามใดได้บ้าง คำแรกคำว่าเหมือนจะใช้กับวิชาความรู้หรือทักษะตัวอย่างเช่น一门学科วิทยาการหนึ่งแขนง一门本领ทักษะหนึ่งทักษะ一门学问ความรู้หนึ่งแขนง คำว่าโคสามารถใช้ได้กับคำนามที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น一口人คนหนึ่งคน一口井บ่อน้ำหนึ่งบ่อ一口气ลมหายใจหนึ่งเฮือก คำว่าเก้อก็สามารถใช้ได้กับคำนามที่หลากหลายเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่น一个人คนหนึ่งคน一个东西ของหนึ่งอย่าง一个问题คำถามหนึ่งคำถาม และคำว่าเคอจะใช้กับคำนามที่มีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆ ตัวอย่างเช่น一颗牙齿ฟันหนึ่งซี่一颗星星ดาวหนึ่งดวง一颗心หัวใจหนึ่งดวง เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อนี้ถามว่า这两จุดจุดจุด钢琴一共二十万人民币เปียโนสองหลังนี้ราคาสองแสนหยวน เรามาดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อ A เจี้ย ข้อ B เถียว ข้อ C ป่า ข้อ D ผาย ในการบอกจำนวนของเปียโนนะครับ ในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าเจี้ย ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ A นั่นเองครับ这两架钢琴一共二十万人民币เรามาดูกันนะครับว่าลักษณะนามแต่ละคำจะสามารถใช้บอกจำนวนของคำนามใดได้บ้าง คำแรกคำว่าเจี้ย นอกจากจะใช้บอกจำนวนของเปียโนแล้วยังสามารถใช้บอกจำนวนของคำนามอื่นได้อีก เช่นอีเจียเฟยจีเครื่องบินหนึ่งลำอีเจียจีชี่เครื่องจักรหนึ่งเครื่องอีเจียฐานเคอรถถังหนึ่งคัน คำว่าเถียวจะใช้บอกจำนวนของสิ่งของที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ ตัวอย่างเช่นอีเถียวเฉอ งูหนึ่งตัว อีเถียวหยู ปลาหนึ่งตัว อีเถียวคู่จื่อกางเกงหนึ่งตัว คำว่าป่าจะใช้บอกจำนวนของสิ่งของที่มีด้ามจับ ตัวอย่างเช่น อีป๋าอีจื้อ เก้าอี้หนึ่งตัว อีป๋าเต้า มีดหนึ่งเล่ม อีป๋าฉาหู กาน้ำชาหนึ่งกา และคำว่าผายจะใช้บอกจำนวนของสิ่งของที่มีลักษณะเรียงกันเป็นแถว ตัวอย่างเช่น 一排人 คนหนึ่งแถว 一排座位 ที่นั่งหนึ่งแถว 一排学生 นักเรียนหนึ่งแถว เรามาดูตัวอย่างข้อสอบแพท เจ็ดจุดสี่ ที่เกี่ยวข้องกับเลี่ยงสือหรือคำลักษณะนามในภาษาจีนกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า远处的田里有几จุดจุดจุด牛 ทุ่งนาระยะไกลตรงนั้นมีวัวอยู่ สองสาม ตัว เรามาดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อ A เถียว ข้อ B เก้อ ข้อ C โถ ข้อ D ผี ในการบอกจำนวนของสัตว์ปศุสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ เราจะใช้คำว่าโถในการบอกจำนวน ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C โถนั่นเองครับ远处的田里有几头牛เรามาดูกันนะครับว่าลักษณะนามแต่ละคำสามารถใช้บอกจำนวนของคำนามใดได้บ้าง คำแรกคำว่าเถียว เราจะใช้คำว่าเถียวในการบอกจำนวนของสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ ตัวอย่างเช่น 一条围巾 ผ้าพันคอหนึ่งผืน 一条路 ถนนหนึ่งเส้น 一条河 แม่น้ำหนึ่งสาย คำว่าเก้อ เราสามารถใช้คำว่าเก้อในการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆได้อย่างหลากหลาย ตัวอย่างเช่น 一个月亮 พระจันทร์หนึ่งดวง 一个词 คำศัพท์หนึ่งคำ 一个包子 ซาลาเปาหนึ่งลูก คำว่าโถ เราจะใช้คำว่าโถในการบอกจำนวนของสัตว์ปศุสัตว์ขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่น 一头羊 แพะหนึ่งตัว 一头猪 หมูหนึ่งตัว นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้กับพืชหัวได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น 一头蒜 กระเทียมหนึ่งหัว คำว่าผี เราจะใช้คำว่าผีในการบอกจำนวนของสัตว์จำพวกม้า ตัวอย่างเช่น อีผีหมา ม้าหนึ่งตัว อีผีหลัว ล่อหนึ่งตัว นอกจากนี้ยังใช้บอกจำนวนของผ้าที่เป็นพับได้อีกด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น อีผีปู้ ผ้าหนึ่งพับ
好了，这些就是我们今天学习的内容，关于量词。เอาละครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้ ในเรื่องของเลี่ยงสือหรือคำลักษณะนามในภาษาจีนนะครับ หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้คำลักษณะนามในภาษาจีนเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอบหรือในชีวิตจริงของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้จางเหล่าเชยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ใจเจียน